ธรรมะผ่านนิทานเรื่องเงาที่อยู่ข้างหลัง ณ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีชายหนุ่มชื่อปิยะ ผู้มีนิสัยกังวลใจง่าย วันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังเดินในสวน เขาสังเกตเห็นเงาของตัวเองบนพื้นดิน ทันใดนั้น เขาก็เกิดความคิดแปลกๆว่า ทำไมเงานี้ต้องตามฉันไปทุกที่ล่ะ มันรบกวนใจจริงๆ ปิยะเริ่มรู้สึกอึดอัดใจกับเงาของตัวเอง เขาคิดว่าเงานั้นเป็นเหมือนปัญหาที่ตามมาทุกหนทุกแห่ง ยิ่งเขาคิดมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งรู้สึกเบื่อหน่ายกับเงาที่ติดตัวมา เขาจึงตัดสินใจที่จะหนีจากเงาให้ได้ ฉันต้องหนีให้พ้นจากเงาผีนี้ให้ได้ ปิยะพูดกับตัวเอง แล้วเริ่มวิ่งเร็วๆไปข้างหน้า เขาหวังว่าถ้าวิ่งเร็วพอ เงาจะหลุดออกไปจากตัวเขา แต่เมื่อเขาหันไปมอง เงาก็ยังตามมาไม่ห่าง ไม่ใช่ ฉันต้องวิ่งเร็วกว่านี้อีก ปิยะพึมพำ แล้วเริ่มวิ่งเร็วขึ้นไปอีก เขาวิ่งผ่านทุ่งหญ้า ข้ามลำธาร วิ่งขึ้นเนินเขา วิ่งลงหุบเขา แต่เงาก็ยังคงตามมาอย่างไม่ห่างไปไหน เหงื่อไคลออกเต็มหน้าผากของปิยะ ลมหายใจเริ่มขาดไป แต่เขายังไม่ยอมหยุด ทำไมเงานี้ถึงได้ดื้อดึงขนาดนี้ล่ะ เขาพูดไปพลางวิ่งไป ตอนนี้ปิยะวิ่งมาเป็นเวลาหลายชั่วโมงแล้ว เขาผ่านป่าไผ่ ผ่านสวนมะม่วง ผ่านบ้านต่างๆ มากมาย ผู้คนที่เห็นเขาวิ่งผ่านไปก็แปลกใจ บางคนเรียกถามว่า ปิยะ วิ่งไปไหนกัน แต่เขาไม่ได้ยิน เพราะใจเต็มไปด้วยความปรารถนาที่จะหนีจากเงาให้ได้ พระอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า แต่เงาของปิยะก็ยังคงอยู่ตรงนั้น ยิ่งใกล้เย็นเท่าไหร่ เงาก็ยิ่งยาวขึ้นเท่านั้น ปิยะเริ่มท้อแท้ แต่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้ ฉันจะวิ่งไปเรื่อยๆ จนกว่าเงานี้จะหายไป เขาพูดกับตัวเองอย่างแน่วแน่
หลายวันผ่านไป ปิยะยังคงวิ่งหนีเงาของตัวเองไม่หยุดหย่อน เขาวิ่งตั้งแต่ตะวันขึ้นจนตะวันตก กิน ดื่ม นอนแค่เพียงพอที่จะมีแรงวิ่งต่อไป ร่างกายของเขาเริ่มผอมลง ใบหน้าเริ่มซูบซีด แต่เงาก็ยังคงตามมาเหมือนเดิม ทำไมเงานี้ถึงได้ดื้อดึงขนาดนี้ล่ะ ปิยะร้องไห้ออกมา ไม่ว่าฉันจะวิ่งไปไหน มันก็ตามมา ทำไมมันไม่ยอมไปสักที วันหนึ่ง ขณะที่ปิยะกำลังวิ่งผ่านหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เขาเห็นเด็กน้อยคนหนึ่งนั่งเล่นใต้ต้นไผ่ใหญ่ เด็กคนนั้นดูสนุกสนานดี ปิยะอยากรู้ว่าเด็กเล่นอะไรอยู่ จึงหยุดวิ่งและเดินเข้าไปใกล้ น้องเล่นอะไรอยู่หรอ ปิยะถาม เด็กน้อยชื่อ น้องนิรันดร์ยิ้มให้ปิยะ พี่คะ หนูกำลังเล่นกับเงาของหนูอยู่ค่ะ เขาชี้ไปที่เงาของตัวเองที่ปรากฏอยู่บนพื้นดิน เล่นกับเงา ปิยะแปลกใจ ทำไมถึงเล่นกับเงาล่ะ เพราะเงาของหนูน่ารักมากเลยค่ะ ดูสิครับ หนูทำมือเป็นรูปนก เงาก็เป็นรูปนกด้วย หนูทำมือเป็นรูปกระต่าย เงาก็เป็นรูปกระต่าย สนุกมากเลยค่ะ ปิยะมองดูน้องนิรันดร์ที่เล่นกับเงาของตัวเองอย่างสนุกสนาน เขารู้สึกแปลกใจ แต่เงามันตามทุกที่ รบกวนใจไม่ใช่หรอ ไม่ค่ะ น้องนิรันดร์ส่ายหน้า เงาเป็นเพื่อนของหนูนะคะ มันไม่ได้ตามหนูเพื่อให้หนูรำคาญ แต่มันอยู่กับหนูเพื่อเป็นเพื่อนเล่นไงล่ะ คำพูดของน้องนิรันดร์ทำให้ปิยะเริ่มคิดได้ เงาเป็นเพื่อนเหรอ เขาพูดกับตัวเอง ฉันไม่เคยคิดแบบนั้นเลย ใช่ค่ะ น้องนิรันดร์พยักหน้า พี่ลองเล่นกับเงาของพี่ดูสิคะ มันสนุกมากเลยนะคะ ปิยะลองมองลงไปที่เงาของตัวเอง เป็นครั้งแรกที่เขาไม่ได้มองเงาด้วยความรำคาญ แต่เขาก็ยังไม่เข้าใจว่า เงาจะเป็นเพื่อนได้อย่างไร แต่ถ้าฉันไม่ชอบเงา ฉันจะทำยังไงดี ปิยะถาม น้องนิรันดร์คิดสักครู่แล้วยิ้มให้ พี่ลองหาที่ที่เงาหายไปดูสิคะ แต่ไม่ใช่หนีนะคะ หาที่ที่เงาจะหายไปเอง หลังจากพูดคุยกับน้องนิรันดร์ปิยะได้แนวคิดใหม่ เขาไม่ต้องวิ่งหนีเงาอีกต่อไป แต่ให้ลองหาที่ที่เงาจะหายไปเอง เขาเดินช้าๆไปรอบหมู่บ้าน สังเกตดูว่าเงาจะหายไปตรงไหน ปิยะเดินไปเดินมา แล้วก็สังเกตเห็นว่า เมื่อเขาเดินเข้าไปในร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ เงาของเขาก็หายไป อ้อ ใต้ร่มเงาเงาจะหายไป เขาพูดกับตัวเอง เขาเดินเข้าไปยืนใต้ต้นโพใหญ่ที่อยู่กลางหมู่บ้าน เงาของเขาหายไปจริงๆ ปิยะรู้สึกโล่งใจ ในที่สุดก็หายไปสักที เขาพูดพลางหายใจเฮือก แต่เมื่อเขาหยุดยืนใต้ร่มเงา เขาก็เริ่มคิดได้ ทำไมฉันถึงต้องวิ่งหนีเงาด้วยล่ะ เขาถามตัวเอง จริงๆ แล้วเงาไม่ได้ทำอะไรฉันเลย มันแค่อยู่ตรงนั้น ปิยะนั่งลงใต้ต้นโพและเริ่มคิดทบทวน ฉันวิ่งหนีเงาเป็นเวลาหลายวัน ทำให้ตัวเองเหนื่อยมาก แต่จริงๆ แล้วเงาไม่ได้ทำร้ายฉัน มันแค่อยู่ตรงนั้น เหมือนกับปัญหาอื่นๆ ในชีวิต เขาคิดถึงปัญหาต่างๆ ที่เขาเคยวิ่งหนี เช่น การทำงานที่ยาก การพูดคุยกับคนที่ไม่ชอบ หรือการทำในสิ่งที่กลัว ฉันชอบหนีปัญหาเสมอ แต่ปัญหาก็ยังอยู่ตรงนั้น ไม่ได้หายไปไหน ในขณะที่ปิยะกำลังนั่งคิดอยู่ เขาเห็นเงาของตัวเองบนพื้นดิน เมื่อเขาเดินออกจากใต้ต้นโพ แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้รู้สึกหงุดหงิดอีกต่อไป สวัสดีครับเงา ปิยะพูดกับเงาของตัวเอง ขอโทษที่วิ่งหนีเธอ จริงๆ แล้วเธอไม่ได้ทำอะไรฉันเลย เขายืนมองเงาของตัวเองอย่างสงบ ฉันคิดว่าเธอเป็นปัญหา แต่จริงๆ แล้วปัญหาอยู่ที่ความคิดของฉันเอง ฉันไม่ควรหนีเธอ แต่ควรจะยอมรับเธอ เขาลองทำมือเป็นรูปต่างๆ เหมือนที่น้องนิรันดร์ทำ เงาก็เปลี่ยนรูปร่างตาม เขาเริ่มรู้สึกสนุกกับเงาของตัวเอง จริงๆ แล้วเล่นกับเงาก็สนุกนะ เขาพูดพลางยิ้ม นับแต่วันนั้นปิยะไม่ได้วิ่งหนีเงาอีกต่อไป เขาเรียนรู้ว่าการหนีปัญหาจะทำให้ปัญหานั้นตามมาเสมอ เหมือนการวิ่งหนีเงาที่ทำให้เงาตามมา แต่เมื่อเราหยุดและยอมรับปัญหา เผชิญหน้ากับมันด้วยใจที่สงบ ปัญหาจะค่อยๆหายไป เหมือนเงาที่หายไปเมื่อเรายืนใต้ร่มเงา การฝึกสติและการมีสมาธิจะช่วยให้เราหยุดวิ่งหนี และเรียนรู้ที่จะเผชิญกับปัญหาอย่างมีสติปัญญา ในพระพุทธศาสนา การหนีทุกข์จะทำให้เกิดทุกข์มากขึ้น แต่การเข้าใจและยอมรับความจริงของชีวิตจะนำมาซึ่งความสงบสุข